พี่หมอนอิงเผยนะคะว่า ภาพนี้เป็นภาพที่พี่หมอนอิงอยากเห็นมานานแล้วพะนะพี่น้องสำหรับภาพอีหยังวาตีพี่น้องเดี๋ยวแอดมินสิคืนให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งกันนะคะ นั่นละพี่น้องก็เป็นภาพที่ทางด้านน้องเบสนะคะ เป็นผู้พิการทางสายตานะคะหรือว่าหลายคนกับนี่ละนะคะเอินว่าคนตาบอดเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับทางด้านน้องเบสกะมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลเป็นจังใดพี่น้องนะคะสำหรับทางด้านน้องเบส ขนาดตานะคะขนาดตาน้องบ่เห็นพี่อุ๋งอิ๋งมองไม่เห็นพี่อุ๋งอิ๋งแต่ก็มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลเป็นจังใดพี่น้อง ภาพถึงแม้ว่าจะไม่เห็นแต่ได้ยินเสียงแต่สามารถสัมผัสได้ ก็รู้แล้วว่าสำหรับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นคนยังไง นะคะแล้วน้องก็ได้มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลสำหรับทางด้านน้องเบสพี่น้องนะคะนี่พี่น้องสำหรับทางด้านพี่หมอนอิงเพื่อนได้มีการออกมาโพสต์นะคะว่า ในที่สุดภาพที่พี่หมอนอิงอยากเห็น น้องได้เจอพี่อุ๋งอิงแล้ว แอบหนีโรงเรียนให้แม่พามาหาพี่อุ๋งอิงพนนะพี่น้องสำหรับมือว่านนี้นะคะ ทางด้านอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงก็ได้มีการเดินทางไปเลี้ยงอาหารให้สำหรับผู้พิการทางสายตานะคะแล้วก็สำหรับทางด้านน้องเบสพี่น้องนะคะก็แอบหนีโรงเรียนมาหาอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงพันนาพี่น้องเป็นจังใดนะคะถือว่า ใจรักเติบอยู่ เนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะพี่น้องสำหรับทางด้านน้องเบสนะคะถือว่าเป็น อีกคนหนึ่งนะคะที่เฮาได้รู้แล้วนะคะว่าสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะคะเป็นคนที่ นี่ละนะคะเป็นคนที่เฮ็ดให้หลายคนนะคะได้มีชีวิตชีวาขึ้นได้มีกำลังใจในการสู้ชีวิตต่ออีกหลายชีวิต เนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับน้องเบสนี่เฮ็ดให้เฮาได้เห็นเฮ็ดให้เฮาได้รู้แล้วนะคะว่าสำหรับอุ๋งอิงนี่ วิเศษส่ำใด นะคะถึงแม้ว่าจะมองไม่เห็นพี่น้องนะคะแต่กะนี่ล่ะมีพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอล นะคะก็ได้รู้แล้วนะคะว่าสำหรับ อุ๋งอิงนี่นะคะเป็นคนดีส่ำใด เนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นล่ะพี่น้องนะคะหลังจากที่ทางด้านน้องเบสนะคะได้พ้อกับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงหลายคนก็พากันแห่ถ่ายรูป นะคะระหว่างทางด้านน้องเบสกับทางด้านพี่อุ๋งอิง เนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็พี่น้องนะคะสำหรับทางด้านพี่หมอนอิงก็ได้มีการออกมาโพสต์รัวๆพี่น้องนะคะ สำหรับทางด้านน้องเบสพี่น้องนะคะก็ได้ขึ้นร้องเพลงอยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ร่วมกับทางด้านอุ๋งอิงพี่น้องนะคะซึ่งสำหรับเพลงเพลงนี้เป็นเพลงที่หลายคนได้ฟังยามใดกะน้ำตาไหลยามนั้นพี่น้อง เป็นเพลงหอบฝันมาลังหานทางด้านน้องเบสนี่ก็ถือว่าเสียงดีใช้ได้เลยล่ะ
ความฝันว่าต้องเป็นคุณครูว่าน้องไปหา พี่อุ๋งอิงไปหาร้องไห้ใช่ไหมดีใจมาก
หลาย สวดเป็นกำลังใจพี่น้อง
นะคะแล้วก็นี่ละได้ร้องคู่กับไอดอลเพิ่นก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่ละพี่น้องสำหรับทางด้านพี่หมอนอิงนะคะก็ได้มีการถ่ายรูประหว่างทางด้านน้องเบสกับอุ๋งอิ๋งนะคะกำลังร้องเพลงอยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องแล้วก็นะคะน่าประทับใจอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้มีการจับมือทางด้านน้องเบสตลอดการร้องนะคะนี่ถือว่าเป็นผู้ที่ ให้กำลังใจพี่น้องเป็นผู้ที่ให้กำลังใจทุกคนจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะแล้วก็พี่หมอนอิงก็ได้มีการ โพสต์นะคะว่าน้องเบสทำได้แล้วนะคะเก่งมากๆได้ร้องกับพี่อุ๋งอิ๋งแล้วเบสที่แปลว่าดีที่สุดพี่น้องแมนค่ะสำหรับคำว่าเบสนี่หมายถึง สิ่งที่ดีที่สุด หมายถึงดีที่สุด เนาะพี่น้องเนาะสำหรับซื่อนี้นี่ก็ เป็นซื่อที่ม่วนแฮงนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ครบ32พี่น้องนะคะแต่ว่าน้องก็เฮ็ดให้เห็นแล้วนะคะว่าถึงแม้ว่าน้องจะไม่ครบแต่น้องก็สู้นะคะก็สู้แล้วก็นี่ละมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล นะคะแล้วก็สำหรับอุ๋งอิ๋งเหมือนน้องสิเคยเว้าไว้นะคะว่า หนูก็เป็นคนหนึ่งที่ บ่ครบ32พะนะพี่น้องนะคะแต่ว่านี่ละน้องก็สู้นะคะน้องก็สู้ แล้วก็สำหรับคนที่มาว่าให้อย่าสะไปสนใจ เนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ถือว่าเป็นผู้ที่ให้กำลังใจคนได้เก่งมากๆมีหน้าล่ะคนถึงหันมารักหันมาเอ็นดูน้อง เนาะพี่น้องเนาะนะคะรวมไปถึงศิลปินนะคะ หลากหลายคนหลากหลายท่านด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าได้มีอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลนะคะแล้วก็บ่เท่านั้นพี่น้องสำหรับทางด้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะก็ นี่ละนะคะเป็นคนที่เอิ่นว่า เซนซิทีฟกับเรื่องนี้มากๆนะคะมื้อวานนี้น้องก็ถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่พี่น้องในขณะที่ได้เห็นทางด้านผู้พิการทางสายตานะคะได้ร้องเพลง เป็นจังไดพี่น้องสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นคนที่ sensitive กับเรื่องนี้มากๆนะคะน้องก็ถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ น้ำตามันไหลออกมาเองพี่น้องนะคะรู้ได้เลยว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งนี่เป็นคนที่จิตใจดีส่ำใดนะคะได้เห็นนี่ละคนที่เป็นแบบนี้นะคะน้องก็นี่ละอดที่จะซอยเหลือบ่ได้นะคะย้อนว่าด้วยความสงสารเนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นละพี่น้องสำหรับมื้อวานนี้นะคะก็ถือว่า ทางบอสโจทางอุ๋งอิ๋งนะคะได้บุญหลายอีหลีเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สำหรับทางด้านน้องเบสพี่น้องนะคะถือว่านี่ละนะคะได้เฮ็ดตามความฝันพะนะพี่น้องที่ได้อยู่กับพี่อุ๋งอิ๋งนะคะแล้วก็ได้ร้องเพลงคู่กับพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะนะคะถือว่าทำความฝันได้สำเร็จนะคะแล้วก็บ่เท่านั้นพี่น้องสำหรับทางด้านพี่หมอนอิงนะคะก็ยังได้มีการออกมาโพสต์อีกพี่น้องเมื่อ 4 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ถึงจะมองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ถึงความสุข ความรักของน้องเป็นกำลังใจให้น้องทำตามความฝันนะคะ #น้องเบส #พี่อุ๋งอิ๋งพะนะพี่น้องเป็นจังใดนะคะสำหรับพี่หมอนอิงนี่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่คอยอยู่เคียงข้างอุ๋งอิ๋ง ผู้ที่คอย support แล้วก็เป็นพี่สาวที่คอยให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งนะคะแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เป็นคนที่มักให้กำลังใจคนอื่นคือกันพี่น้องนะคะนี่ล่ะพี่น้องถือว่าเป็นพี่น้องคู่บุญจริงๆบ่ว่าสิเป็นอุ๋งอิ๋งบ่ว่าสิเป็นทางด้านพี่หมอนอิงเนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นล่ะพี่น้องนะคะก็ส่งกำลังใจให้สำหรับทุกคนนั่นล่ะพี่น้อง ถึงแม้ว่าเราจะไม่ครบ 32 นะคะแต่ว่าเฮาสู้ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะนั่นล่ะพี่น้องนะคะก็เชื่อว่าทุกคนเก่งมากๆแล้วเฮาเลือกเกิดบ่ได้ดอกพี่น้องว่าเกิดมานี่เฮาต้องครบ 32 เด้อเฮาต้องหน้าตาดีเฮาต้องหูงามเฮาต้องดังโหน่งเฮาต้องตากลมนะคะเฮาบ่สามารถเลือกเกิดได้พี่น้องแต่ว่าสิ่งที่เราสามารถเลือกทำได้ก็คือ เป็นคนดีคิดดีทำดีแล้วจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ส่วนคนที่รู้ว่าเจ้าของบ่ครบ 32 นะคะแต่ว่ากะเฮ็ดในสิ่งที่มันบ่ดีนะคะแล้วมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาได้ยังไงเนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นล่ะพี่น้องสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เฮ็ดให้เราเห็นแล้วนะคะว่าน้องเป็นคนที่ใจบุญอีหลีมักแบ่งปันนะคะนี่แหละพี่น้องจังเฮ็ดให้น้องเจริญเจริญไปในอนาคตข้างหน้านะคะแล้วก็เชื่อว่าน้องสิเป็นที่รักของ FC แฟนคลับแบบนี้ต่อๆไปนะคะนั่นล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ